สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะเห็ดนะครับ มาหาเห็ดนะครับ แวะมาเบิ่งพี่น้อง ทางบ้านดุง โคกใหญ่เนาะ หลายพันไร่พี่น้อง สนามบินพี่น้อง สนามบินหนองงูเหลือม สนามบินหนองงูเหลือม
ใส่หนองงูเหลือม
นี่แหละ <laughs> เบิ่งว่าสิได้เห็ดบ่พี่น้อง สิได้เห็ดจักดอกไหม
บ่เห็นจักดอก
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ย เก็บไปก่อน
เฮ้ย เห็ดกิน เห็ดกิน เป็น คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นหมู่อยู่หั่น ลอง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ผึ้งเฒ่า เฒ่าผึ้ง
กำลังเกิด
บ่เห็น
ปีน้อยๆ ก็มี
เห็ดอีหยังวะ เห็ดหน้างัว เห็ดอีหยัง นี่เหลืองๆ นี่ นี่ เหลือง เห็นยังวะ
เห็ดหน้างัว
เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวครับ ผมพ้อเห็ดหน้างัวแล้ว มีดอกเดียว เห็ดหน้างัวเกิด โคกนี่เป็นเทื่อแรกเด้อพ่อพี่น้อง ที่เคยมานี่ อยู่ไกลบ้าน แต่ว่าครั้งแรกที่เคยมาเนาะ ทางบ้านดุงเด้อพี่น้อง สนามบินหนองงูเหลือม แม่นเห็ดกินนะ เห็ดบ่กินละมึง
ฮะ
มันเห็ดกินอยู่บ่ล่ะ
เห็ดขาวแหม นี่แหม เจ้าเก็บเห็ดหยังล่ะ
หอยแดง เห็ดแดง เห็ดกอน้อยหนึ่งดอก เห็ดแดง ดอกหนึ่ง กอหนึ่งดอกก็เสียวได้นะครับ ดอกหนึ่ง นี่เห็ดข่าจ้ะ
เห็ดข่าพ่อสาม
เห็ดข่าดอกบางอย่าง
อันนี้ข่า
เนี่ย แม่นมาเจ้าเห็ดเผ็กบ่ นี่คือเจ้าเก็บเป็นตัวนั้น นั่นน่ะ คือกัน
คือกันบ่
เนาะ
บ่ บ่คือกันเด้ล่ะ บ่คือกันเด้ล่ะ บ่คือกันเด้ล่ะ
คันอยากดังอยากออกข่าวแล้วพ่อหนังเลย เอาเลยนี่กินเลยเห็ดนี่
เอาเลย
ย่างมาเรื่อยๆ พ่อน้อง มาพอแล้ว เห็ดแดงนะครับ ครึ่งดอกนะครับ เหลือจากกิ้งกือกิน มาเบิ่งกัน สภาพเห็ด เห็ดแดงเห็ดกอพี่น้อง สภาพเหลืออยู่ โอ้โห แบ่งกันกิน โอ้ สภาพแบบนี้เลยนะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ไปพี่น้อง เห็ดมันปู เอาดอกใหญ่แน่พี่น้อง
เออ มันเห็ดอีหยัง
เห็ดมันปูพี่น้อง
มันกินได้บ่ซั่น
เหลืองจ่ายพายเลยครับ
มันกินได้บ่ซั่นแล้วว่า
โอ้ อยู่นี่ดอกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่
เต็มอยู่
ดอกบักใหญ่นะครับ
เลี้ยงไปเมื่อวานเป็น นี่เป็นกิโล มันเฒ่าเนาะ
ถ้ามันจะเปีย น้ำเปีย ไป
แม่หมกใส่ อีแม่ตาเลย อีแม่บ่ใส่ไข่ ใส่ทีหลังอะ
ก่อนอยู่ทางนั้น
ได้หมกอยู่
ลงไป
ต่อ
เอาใส่ด้วย
ย่างหันออกไปมันก็ได้อยู่นะ
ได้มันเปีย มันเปีย
มันเฒ่าเนาะ มันมาสายไปเนาะ
โอ้ ดอกมันใหญ่ <laughs> เห็ดขา
เห็ดขา
แต่มันได้